ตื่นเต้นสนุกลุ้นทุกสัปดาห์
ค่ะ
นะครับทุกคนคือมีโอกาสได้ยืนตรงนี้ได้ลุ้นกันเต็มที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ วิเคราะห์หน่อยคนที่จะเข้ามาแข่งขันกับเรา
คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลย ข้างหลังก็ไม่รู้ว่าเขาจะเตรียมใครมาแข่งกับเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ทำใจไว้ตลอดครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆครับ
ค่ะ
ขึ้นสู่บัลลังก์ศิลปิน
ต้องบอกว่าศิลปินทั้ง 3 คนมีความกดดันเป็นอย่างมากครับ เพราะไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นคิวของใครที่จะโดนท้าชิงเพลง ซึ่งกติกาในการชิงเพลงมีดังนี้ โดยทุกครั้งเมื่อเปิดสมรภูมิ จะมีผู้ท้าชิง 3 คนที่ต้องมาแข่งขันกันเอง ในการหาหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เข้าไปช่วงชิงเพลงกับศิลปิน เพื่อเป้าหมายการยึดทั้งเพลง ยึด MV ให้เป็นของตัวเอง
มาดูที่คนแรกกันก่อนนะครับ หนุ่มคนนี้ ทำอาชีพเป็นดีเจ ทุกวันเขาเปิดเพลงของคนอื่นแต่เขาอยากให้มี วันเริ่มต้นที่คนอื่นๆเปิดเพลงของเขาบ้างในฐานะของศิลปิน พบกับเขาบนเวทีนี้เลยนะครับคุณแบงค์รณพร
สวัสดีครับผมแบงค์รณพรนะครับปัจจุบันก็เป็นนักจัดรายการวิทยุครับที่ 98 อีสาน FM นะฮะ ชีวิตประจำวันของแบงค์ครับก็ตื่นเช้ามาขึ้นรถใช้ชีวิตบนรถครับแล้วก็ห้องส่งเป็นหลัก เวลานั่งรถก็ต้องฟังเพลงอยู่แล้วครับเพื่อบิวอารมณ์ตัวเองเวลาที่จะมาจัดรายการอะไรเงี้ยฮะ ทุกวันนี้ผมเปิดแต่เพลงของศิลปินมากมายหลายท่านครับอยากมีสักครั้งหนึ่งที่คุณผู้ฟังโทรเข้ามาเพื่อขอเพลงของผมเอง มันก็คงจะเป็นความรู้สึกที่ทำให้ผมมีความสุขมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากถึงศิลปินทั้ง3ท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมเตรียมตัวมาเต็มที่ครับคุณเจอผมแน่ครับ
ถ้ามีโอกาสผ่านเข้ารอบไป จะเลือกชิงกับใครครับ
ตอบตรงๆเลยก็คงเป็นพี่เจมส์ครับ
เจมส์ขยับแขนขยับขาเตรียมตัวไว้นะครับอาจจะมีโอกาสได้ลงมาตรงนี้นะครับดวลกันเลย
ครับ
หนึ่งเพลงที่เลือกมา ดึงจากคะแนนจากคณะกรรมการให้ได้นะครับมี30เพลงนั้นคืออะไรครับ
เพลงอย่าให้เขาฮูเดอร์ครับ
โอ้โห บนเวทีนี้เป็นของคุณแบงค์รณพร
เป็นหยังคือเฮ็ดแนวนี้มันบ่ดี ฮู้บ่ เมื่อเฮาเบิดทางย่างต่อแล้วเจ้าก็พ้อคนใหม่ เจ้ายังเฮ็ดปานเฮาบ่ได้เลิกกันออกอาการจนเกินเลยไป เฮ็ดคือยังหักหลายเฮ็ดปานว่าอ้ายนั้นยังสำคัญ บ่ลืมกันอ้ายขอบใจ อ้ายซึ้งหลายแต่อ้ายวันในฐานะคนเคยหักกัน อ้ายอยากสิเตือนด้วยความห่วงใย อย่าให้เขาหูเด้ออ้ายเคยเป็นไผในหัวใจของเจ้า อย่าให้เขาหูเด้อว่าเรื่องของเฮาเป็นมาจังใด ย่านเจ้ากับเขาเลิกกัน ย่านเขาผ่านทิมป่าเพราะบ่ไว้ใจ บ่อยากให้เจ้าเสียใจคือจังอ้ายเคยเจอมา อยู่กับความจริงมือนี้ลืมมันสา เมื่อวาน อ้ายเป็นแค่คนย่างผ่านอ้ายเป็นแค่คนเบิดค่า สักมือหนึ่งอ้ายคงสิทำใจได้ถึงสิดนสิใส่เวลา ตั้งใจหักเขาสาบ่ต้องคิดเฮาเคยเป็นหยังกัน บ่ลืมกันอ้ายขอบใจ อ้ายซึ้งหลายแต่อ้ายวันในฐานะคนเคยหักกัน อ้ายอยากสิเตือนด้วยความห่วงใย อย่าให้เขาหูเด้ออ้ายเคยเป็นไผในหัวใจของเจ้า อย่าให้เขาหูเด้อว่าเรื่องของเฮาเป็นมาจังใด ย่านเจ้ากับเขาเลิกกัน ย่านเขาผ่านทิมป่าเพราะบ่ไว้ใจ บ่อยากให้เจ้าเสียใจคือจังอ้ายเคยเจอมา อ้ายบ่อยากให้เจ้าเสียใจคือจังอ้ายเคยเจอมา
คุณกฤตโทมัสครับ
คุณแบงค์ครับ
ครับ
คุณร้องยาวทุกคำเลย เวลาเราพูดเนี่ยเราจะมีสั้นยาวหนักเบาในตัวเราพูด
ครับ
นะเพลงก็คือเรากำลังสื่อสารคือสั้นยาวหนักเบาบวกกับทำนองนะอันนี้มันหายไป ให้ผมเดานะฮะ คุณคงเป็นคนที่ร้องคาราโอเกะหรือไปร้องงานเลี้ยงกับเพื่อนเยอะและเพื่อนก็บอกว่าคุณร้องเพลงเก่ง คุณก็เลยเข้าใจว่าคุณจะเดินมา เป็นนักร้องได้ในความเป็นจริงแต่ถ้าจะไปถึงขั้นศิลปินเนี่ยไอ้ที่บอกว่าความเป็นต้นแบบเนี่ยผมว่ามันคงใช้เวลาอีกยาวไกลพอสมควร นะแต่ถ้าคุณรักการร้องเพลงซึ่งไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดก็จงพยายามฝึกฝนกับสิ่งที่เรารักต่อไปแล้วกันนะครับ
นี่หนึ่งความรู้สึกตรงนี้ก่อน นะครับใจเย็นๆเราดูคะแนนจากท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านเป็นยังไง
ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ท่านคณะกรรมการครับผมขอผลคะแนนครับ คะแนนครับที่คุณแบงค์ ทำได้ทั้งหมดในเพลงนี้ คือ20 คะแนนครับ
เอ๊ยยังไงดีชีวิตเรา <laughs> จะได้อยู่ต่อไหมเนาะหน้านี่ผมหน้าเจือนเลยอะแบบ <laughs> คอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ที่แบบรุนแรงกับผมมากก็ต้องเก็บเอาส่วนที่พี่เขาให้มานะครับไปปรับปรุง มันก็คงเป็นความจริงนะครับเหมือนที่พี่เขาพูด
ผู้เข้าชิงชัยคนต่อไปครับคนนี้อยู่กับการประกวดร้องเพลงมายาวนานเลยนะครับเคยชนะการประกวดได้เงินรางวัลถึง1 ล้านบาทมาแล้วเขาขอกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยความฝันต้องการเป็นศิลปิน เวทีนี้ครับปรบมือต้อนรับคุณเด่นโกวิท
สวัสดีครับ ผมเด่นนะครับโกวิทกว้างเคนนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมก็ เคยมีออกซิงเกิลนะครับกับค่ายหนึ่งนะตอนนี้ก็ผมออกมาแล้วเป็นอิสระ ตอนนี้ร้างเวทีมานานมากแล้วหลังจากที่ประกวดเมื่อก่อนนี้แล้วก็ทำซิงเกิลหลังจากนั้นก็ ไม่ค่อยมีงานนะเนาะจนมาเจอเวทีนี้ครับเป็นแบบ ชิงเพลงของศิลปินถ้าเกิดได้มันมาผมก็จะกลับ เข้าสู่วงการเพื่อจะมีเพลงเป็นของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ผมจะต้องผ่านน้องแบงค์ไปให้ได้นะครับ
นี่คือด่านหินของคุณครับ ศิลปินต้นแบบมืออาชีพถ้าคุณได้ไปชิงจะเลือกชิงกับใคร
ผมอยากจะนั่งข้างๆน้องเปาอะครับ
อ้าวทิ้งไว้ประมาณนี้ก่อนนะสองข้างข้างไหนไม่รู้นะครับจะเป็นเน็กหรือว่าเป็นเจมส์
ครับ
ประมาณนี้ก่อน
ครับ
เพลงที่คุณนำมาเรียกคะแนนจากคณะกรรมการคือเพลงอะไร
เพลงบุญผลาครับผม
บุญผลานะครับเวทีนี้เป็นของคุณเด่นโกวิทครับ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกันคนตั้งว่าจักล้านพอป่านว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส่ ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจจนตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้งึดใจอยู่เด้นอ ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าหักเขาที่เกิดที่ก่อกะย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือหักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลาพา หักให้หักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย ได้สำนีก็พอ บ่น่าเชื่อเนาะว่าอ้ายสิพอฮักแท้นอกจากพ่อกับแม่ก็มีแต่เจ้าหันละเด้ออ้ายว่า อดเข้ากะตายขาดเจ้ากะบ่ได้สันดอกว่าเบิ่งแย่งกันเด้อล่ะให้สมบุพเพเฮาห่วมสร้างมาเด้อ ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าหักเขาที่เกิดที่ก่อกะย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกัน อยู่เนาะคือหักที่รอที่ฝัน ให้บุญพล ลาพา ฮักให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้สำนีก็พอ
ครูสลาครับ
เด่นเป็นคนที่เสียงเพราะและก็มีความเก่งในการร้อง เก็บจังหวะทำนองและก็รายละเอียดของเพลงได้ซึ่ง คนอื่นอาจจะยากแต่สำหรับเขาดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายทำให้เขาสามารถทำอย่างที่เขาอยากจะทำได้ถ้าฟังเสียงนี่มันน่าฟังนะแต่ปัญหาคือเวลาลืมตาดูไม่ค่อยน่าดูภาระหนักของเด่นเลยคือต้องปรับมาดปรับทรงให้มันดู ลงตัวกับเพลงมากกว่านี้ครับ
ขอบพระคุณมากครับ คำตัดสินทั้งหมดครับ จากคะแนนคณะกรรมการตัดสินในคู่นี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับท่านคณะกรรมการครับผมขอผลคะแนนครับ ตั้งไว้ที่20คะแนนนะครับ จะทำได้ดีกว่า อยู่ที่คะแนนแล้วนะครับผมขอประกาศคะแนน คุณเด่นทำคะแนนได้ ทั้งหมดคือ ทั้งหมด22คะแนนครับ คุณเด่นเป็นฝ่ายชนะไปนะฮะ ยินดีด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญคุณฝนครับ
จริงๆแล้วคุณเด่นเนี่ยมีความโดดเด่นในด้านเสียงนะคะแต่รู้ไหมว่าตัวเองร้องผิดเนื้อ คุณต้องร้องว่า ย้อนครูสลา เด เนาะ
เราก็ตกใจหมดเลย
โอ้ใจเสียเลยพ่อคุณ
เราก็ตกใจหมดเลย
อยากให้เขา คลี่คลายบุคลิกภาพเขาอยากให้เขาแบบรีแลกซ์นะสิ่งที่ทำได้ดีก็คือไม่ค่อยเพี้ยนมีปัญหากับการโยนจังหวะนิดนึงเพียงแต่ว่าฝั่งแบงค์เนี่ยมีแบบปริ้นไปปริ้นมาเยอะชนะตรงที่มีความเนียนกว่าค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ผมอาจจะเห็นต่างนิดหนึ่งเรื่องการร้องนะผมว่า10 ปีคุณหยุดไปนานไปไหม คือ10 ปีนี่คุณไม่ได้ร้องเพลงเลยหรือ
ร้องครับ
ร้องน้อยมากแล้วแบบเพราะมันเหมือนแบบคุณ control ไม่ค่อยอยู่นะ จริงๆผมให้พอๆกันนะคืออันนึงก็ยาวไปอันนี้ก็พ่นๆผมว่าให้ประมาณว่าไม่ได้เหนือกว่ากันเยอะก็ พอๆกัน
จริงๆแต่ละคนถ้าเทียบจากต้นทุนกับผลงานที่ทำเนี่ยยังไม่อยู่ในจุดที่ครูพอใจเท่าไหร่นะ แบงค์เองก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้เด่นเองก็เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบระหว่างเด่นกับแบงค์แล้วเนี่ยเด่นมีความเหนือกว่าตรงที่ว่าภาพรวมการร้องในด้านเทคนิคการร้องเนี่ยมีแผลน้อยกว่าผิดพลาดน้อยกว่า เลยให้เด่นมากกว่าครับ
ขอบคุณมากๆครับ ยินดีด้วยนะครับยังอยู่กับเรา ส่วนน้องแบงค์เป็นกำลังใจให้เสมอครับปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับคุณแบงค์ครับ ผ่อนคลายได้แล้วในระดับหนึ่งเพราะคุณต้องลุ้น อีกหนึ่งคนขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับ ผู้ท้าชิงคนที่3ครับคนนี้นี่ผมได้มีโอกาสพูดคุยหลังเวทีเขามีความ อึดอัด อัดแน่น ตันใจหลายๆอย่างอยู่แล้วเขาบอกว่าผมขอมาพูดบนเวทีแห่งนี้ก็แล้วกัน ไปคบกับเขากันเลยครับ
ผู้แข่งขันท่านสุดท้ายไม่ธรรมดาจริงๆครับเพราะว่าเขาคืออดีตผู้ครอบครองบทเพลงความคิดฮอดบ่เคยพาไผกลับมา
เฮ้ยเขากลับมาจริงๆเขากลับมาทวงเพลงของเขาแน่นอนครับ
ผมก็ทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวนะก็เลยลองมาดูสักตั้งหนึ่งอะเพลงความคิดฮอดอะยังไงผมก็ร้องดีที่สุดจะหมูหรือจ่าอะไรก็รู้กัน
ช่วงหน้าห้ามพลาด